พี่น้องคะสวัสดีค่ะ ล่าสุดนี้นะคะอายสกุณพรแชร์ด่วน หลังจากเห็นแฟนคลับท่านหนึ่งค่ะ ออกมาโพสต์ถึงเรื่องราวนี้กับประเด็นที่หลาย ๆ อย่างเนาะตั้งแต่ปิดวงมาเรียกได้ว่าทุกคนก็อาจจะมีการแบบว่าเอออะอายทำอย่างนี้ไหมทำอย่างนั้นไหมทำไมไม่ไปหัดร้องหัดรำทำไมไม่ทำนั่นทำนี่ จนทางล่าสุดพี่น้องค่ะ FC ท่านนี้ออกมาโพสต์ไล่ยาวถึงประเด็นในเรื่องราวนี้ว่าแม่ๆทุกคนค่ะ ให้น้องได้รีแลกซ์บ้าง ให้น้องได้เล่น ได้เล่น ได้หัวได้ม่วน ได้ผ่อนคลายบ้าง นั่นเองพี่น้องคะ เพราะว่ามันจะมีอยู่แหละสำหรับ FC บางกลุ่มหรือว่าบางคนน่ะ เพิ่นจะมักติ มักอาจจะแบบว่าไม่ติเยอะหรอก แต่ว่ามักแต่ง มักแต่งให้กับเขาเฮ็ดจั่งซั้นน้องอายปิดฤดูกาลแล้วน้องอายต้องไปหัดร้องตัวนี้นะ ต้องไปหัดทำตัวนี้นะ อย่าเล่นนะลูกอย่างเงี้ย เยอะพี่น้องคะเยอะไม่ใช่แค่คนเดียว ไปเห็นมาบางคอมเมนต์ก็ซะเยอะเหลือเกินพี่น้องคะกับคอมเมนต์ที่บอกให้น้องไปทำนั่นทำนี่ เออพี่น้องคะจนล่าสุดนี้ค่ะ ขออนุญาตมาอ่านโพสต์ท่านนี้ให้ฟังกันกับเรื่องราวที่โอ้โห ได้อ่านแล้วจบจ้ะ จบเนาะกับการที่คนหลายคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะถึงเรื่องราวนี้ แม่ FC คือแม่เปิ้ลนะคะป้าเปิ้ลเนาะเพิ่นค่ะทำการโพสต์พร้อมกับรูปน้องรูปนี้ แล้วเราเชื่อว่าแฟนคลับน้องคงจะได้อ่านกันทุกคนแล้วใช่หรือไม่คะ ถ้าใครอ่านแล้วเนาะก็สามารถฟังอีกครั้งได้กับช่องสาวคำพลอยนะคะพี่น้องค่ะ ก่อนอื่นนี้ค่ะ ทางป้าเปิ้ลนะคะบอกว่าอาอายก็แค่เด็กน้อยคนหนึ่ง ที่มีความตั้งใจเดินทางในสายงานหมอลำ ช่วงเดินทางอีหลาก็เต็มที่กับการทำงาน ช่วงปิดฤดูกาลก็คือช่วงที่อีหลาจะได้พักบ้าง อาจจะมีเล่นบ้าง เรียนบ้าง รีแลกซ์บ้างเป็นเรื่องปกติ แต่บางคอมเมนต์แล้วก็พอเข้าใจว่ารักและเอ็นดูอีหลาเลยค่ะ อยากให้อีหลาทำแบบนั้นทำแบบนี้จัดแจงตั้งหัวข้อ 1 2 3 4 มาเลย บางทีน่ะเราต้องปล่อยให้อีหลาใช้ชีวิตตามวัยของเขาบ้าง เพราะสุดท้ายแล้วป้าเชื่อว่าเมื่อถึงเวลาทำงาน ถึงเวลาต้องฝึกฝนร้องรำเพิ่มเติม อีหลาทำเต็มที่กับมันอยู่แล้ว ป้าเชื่อเสมอว่าอีหลาจะทำได้แน่นอนค่ะ และทำได้ดีด้วย แล้วก็บอกว่าขอบคุณทุกคนที่รับฟังจนจบอ่านจนจบนะคะ กับเหตุการณ์นี้ จริงพี่น้องคะทุกคนจะรู้กันแหละเนาะว่าเออน้องเลือกเดินทางมาเส้นสายหมอลองหมอลำแล้ว ทุกคนจะเห็นกันกับหน้าเวทีน้องก็คือทำเต็มที่นะ แต่ละงานไม่มีอ่อมนะ ตั้งแต่ดูในไลฟ์สดมาหรือว่าไปดูมาเนาะก็ถือว่าเด็กคนนี้ทำได้ดีกับเรื่องราวในการร้องการล่ำดังเสีย แล้วปิดวงอย่างเงี้ยพี่น้องค่ะเป็นทุกวงแหละ ที่เขาจะต้องมีการ รีแลกซ์มีการสบาย อาจจะวันหนึ่งอาจจะเป็นอะวันนี้ซ้อม วันนี้ไม่ซ้อม วันนี้โอเค จะเล่นอย่างเดียวนะ ไม่ซ้อมกับการร้องนะอย่างเงี้ย นั่นเองพี่น้อง แล้วที่สำคัญอายสกุณาพรมาในวงเสียงวิหคนะคะ ในนามลูกสาว ในนามลูกสาวของทางพ่อจ๋าหรือว่าบอสนกพงศกรแสนปากดี อาจจะเป็น ยังไงล่ะ อาจจะเป็นบุคลากรอยู่นั่นแหละ แต่ว่าก็ไม่ได้ว่าจะเคร่งครัดเสมอไปกับเรื่องราวที่บางเรื่องที่ต้องชอบมาแต่งนั่นแต่งนี่ ไปซ้อมนะ ไปร้องรำนะ ไปเต้นนะ มักแต่งพี่น้อง จนทั้งล่าสุดนี้นะคะ อายสกุณาพรนะคะ ได้ออกมาแชร์แล้วนะคะ กับเรื่องราวนี้พร้อมกับเป็นรูปยิ้มเนาะแบบว่าเออเนี่ย ประมาณว่าแบบขอบคุณนะคะที่เข้าใจในเรื่องราวนี้นั่นเองค่ะ แล้วทีนี้มารับชมคอมเมนต์บ้าง แฟนคลับคอมเมนต์เยอะมากกับเรื่องราวนี้ บางคนบอกว่านางเต็มที่แน่นอนอยู่แล้ว บางเม้นต์ก็หวังดีจริงๆแหละครับ แต่บางครั้งอ่านเจอก็เยอะมากๆเลยก็เข้าใจในความหวังดีเลยค่ะ แต่เขาก็ต้องมีช่วงเวลาที่ต้องพักบ้าง ทำงานก็ต้องมีวันหยุดรีแลกซ์บ้างวันนี้ฉันซ้อม วันนี้ฉันไม่ซ้อม ไม่แปลก นั่นเองค่ะพี่น้องคะวัยกำลังเล่นกำลังติดเพื่อนเพิ่นว่าค่ะ เนี่ย จริงค่ะ ใช่ค่ะ อีหลาทำได้อยู่แล้ว รู้ว่ารักแต่อย่าเยอะนะคะ ติดตามอยู่นะคะ ก็คือนั่นแหละ รู้ว่ายักรู้ว่ารัก แต่อย่าเยอะ ถ้าเป็น FC อยู่ในกรอบของ FC เลยค่ะนะคะพี่น้องคะอันนี้คือไม่ใช่มีแค่น้องนะ ทุกคนที่เป็นศิลปิน ส่วนมากมักจะมี FC ที่ล้ำเส้นไปเยอะเหมือนกัน อันนี้ก็มี แต่เราอยากให้ทุกคนนะคะ อยู่ในกรอบของ FC ดีกว่าเนาะแบบว่าบ่ก้าวล้ำบ่ก้าวล้ำบ่ไปติไปติงเพิ่นบ่ไปแต่งเพิ่นถ้าติเพื่อก่อติว่าเออ อย่างนี้ไม่ควรนะลูก อันนี้มันโอเค ให้ติให้แบบว่าให้ติเพื่อก่อหรือว่าชมหรือว่าพูด บอกให้เขาอะให้มันเป็นประโยชน์แก่คนที่เขารับฟังดีกว่าบ่เนาะพี่น้องเนาะกับเรื่องราวที่ขนาดเราไม่ใช่ตัวน้องอะเราไปเจอคอมเมนต์บางเรื่องบางครั้งบางคนนะมาคอมเมนต์มาติมาว่า เออทำไมไม่ทำอย่างเงี้ย ก็เกิดอาการแบบอุ๊ยอะไร หนูทำไม่เต็มที่หรอประมาณนี้ เออ เนี่ยพี่น้องคะ เยอะ คอมเมนต์แฟนคลับเยอะมาก จริงค่ะ จริงค่ะป้า เนี่ย คนนี้นะคะบอกว่า จริงค่ะ อยากให้น้องอายได้มีเวลาในวัยของเขาบ้าง เขาเป็นเด็กทำงานตามอายุทุกคืนแล้ว ซึ่งเด็กน่ะร้องเพลงนี้คือแบบโอ้โหพี่น้องเอ้ย ร้องเพลงแต่จักทุ่มจนฮอดบางเทื่อนก็เต้ยลาจั่งซี้เนาะ กับเด็กก็นั่นแหละ แฟนคลับบอกว่าเออให้น้องได้รีแลกซ์บ้าง อย่ามาซีเรียสอย่ามาให้มันเครียดไปกว่านี้เลย เยี่ยมเลยค่ะป้า อีหล่าเก่งเชื่อมั่นค่ะ ตามวัยของเด็กน้อย เวลาทำงานเพิ่นก็ต้องทำ ถึงเวลาเรียนเพิ่นก็ต้องเรียน ถึงเวลาเล่นเพิ่นก็ต้องเล่น FC ต้องเข้าใจนะคะ ถึงตัวน้อง ยามปิดวง ให้เพิ่นได้พักแหน่ เนี่ย ลองไปหาไปอ่านดู ถูกค่ะป้าเปิ้ล ปล่อยให้เขาได้ใช้ชีวิตในวัยของเขาบ้าง เพราะเวลางานอีหล่านะก็ทำได้ดี ประมาณนี้เยอะแยะมากมายพี่น้องคะ อยู่ที่ว่าแต่ละคนจะเสพข่าวอย่างไร แต่พูดถึงว่าแล้วเนาะทุกคนค่ะ อย่าไปติไปแต่งเพิ่นเถาะ เราควรรับชมอย่างมีความสุข อย่าซีเรียสไปกับเรื่องราวที่แบบ โอ้โห ยิ่งรับรู้ยิ่งทุกข์ใจตัวเองอย่างเงี้ย ทุกคนติดตามมาตั้งแต่ช่วงแรกจนถึงช่วงนี้นะคะ ทุกคน สาวพลอยบอกได้เลยว่าทุกคนไม่ผิดหวังที่ติดตามเด็กคนนี้จริงๆ สำหรับอ๊ะอาย สกุณาพร ตั้งแต่ไปเบิ่งมาจนฮอดซุมื้อนี้พี่น้องคะ ตกหลุมรักในตัวน้อง ในการแบบว่า energy เนาะ ในการเล่น ในการรำ ในการร้อง ในการที่สามารถเอาหน้าเวทีคนหลายร้อยพันคนอยู่อะ แล้วก็ทุกอย่างนะคะ ก็ใครอยู่ใกล้ก็ต่างมีความสุข ต่างมีความสุข ทุกคนอยู่ใกล้ก็ต่างยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ใครอยู่ใกล้น้องอย่างเงี้ย แฟนคลับ FC ก็ตามให้กำลังใจกับช่องนั้น ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่ารัก รักศิลปินนะคะ อยู่ในกรอบของ FC อยู่ในกรอบของตัวเองดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ กับเรื่องราวนี้ ก็นั่นแหละค่ะ ก็รักเด็กคนนี้ก็ซัพพอร์ตต่อไปค่ะ อนาคตนางเอกน้อยพี่น้องเอ๋ย นางเอกน้อย นางเอกแห่งวงหมอลำเสียงวิหคเนาะ ก็ต่างหาเบิ่งค่ะ คราวเดียวใหญ่เป็นสาวพี่น้องคะ ส่ำนี้ 11 ขวบ 12 ขวบก็ใหญ่สูงขึ้นแล้ว รอดูอนาคตข้างหน้า รับรองแน่นอนเลยแหละ สำหรับวันนี้พี่น้องไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนค่ะ